วันนี้ก็มาพบกับน้องเนยแล้วก็ AVANZA ปี 2013 1.5 ตัว S กันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็คือ AVANZA มาในปี 2013 นะคะ เป็น 1.5 ตัว S นะคะ แล้วก็ราคาหน้าร้านจากทางเรา เปิดตัวที่ 319,900 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตอนที่น้องเปิดตัวมาเนี่ย น้องมีกันถึง 5 รุ่นย่อยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องขึ้นมาให้ดูข้างๆก็แล้วกันนะจ๊ะเนาะ และเดี๋ยวเรามาดู body แล้วก็รูปลักษณ์ของคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยที่เราเห็นสีของตัวรถนะคะ ก็คือมาในสีขาวเลยนะคะ สีเดิมๆ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบลายรังผึ้งค่ะ มีรูระบายอากาศมาให้ มีโครเมียมคาดมาให้แล้วนะคะ ไฟหน้าไฟตัดหมอก ไม่เหลืองมีมาให้ครบจบในคันเดียวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างๆกันบ้างดีกว่า ส่วนตัวกระจกนะคะ มาในสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับเบ้ามือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ มีสเกิร์ตข้างๆมาให้ด้วย แล้วก็ล้อยังเป็นล้อลอยล้อเดิมอยู่ มาในขอบ 15 นะคะ ยางปี 2022 นะคะสำหรับคันนี้อ่ะ และตัวกระจกนะคะ ก็ยังเป็นกระจกเดิมๆอยู่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนตัวด้านท้ายของเขาเนี่ย ไฟก็จะอยู่ layer ข้างๆไง ข้างๆรถก่อนแล้วก็จะอยู่ด้านท้ายนะคะ แยก layer มาให้แล้ว มีสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ มีไฟฟ้าให้ค่ะ พร้อมเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ อีก 2 จุดกันเลย แล้วก็มีไฟทับทิมมาให้อีก 1 คู่ ส่วนตัวพวกช่วงล่างนะคะ ทางเราก็ได้ทำความสะอาดไว้ให้แล้ว ฉีดน้ำยากันสนิมนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาไว้ให้แล้ว เรียบร้อยกันเลยค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูข้างในกันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่าเขาจะมีความพิเศษยังไงบ้างไป ส่วนตัวด้านในคันนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สีของเขานะคะเขาก็จะคุมโทนไปด้วยสีเบจกับสีเทาดำๆอะไรประมาณนี้นะคะเนาะแต่ว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะข้างหลังสุดแล้วก็เบาะตรงกลางนะคะ สามารถพับได้ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของหรือว่าคนนั่งข้างหลังก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้ในปีนี้จริงๆเลยนะคะสำหรับน้องตัวเวนซ่าคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งประตูกันบ้างดีกว่านะคะ เขาก็มีลวดลงลายมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกแบบปรับไฟฟ้า มีออโต้มาให้ 1 บานก็คือบานคนขับนะคะสำหรับน้องคันนี้ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอก็เป็นแบบตัวเรือนไมล์บวกดิจิตอลมีแสดงเกียร์ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เราขับขี่ที่เกียร์ไหนอย่างนั้นเองนะจ๊ะเนาะแล้วก็คอนโซลหน้านะคะ ก็อาจจะวางของได้ไม่มากนะคะ ฝั่งผู้โดยสารแต่ว่าฝั่งคนขับเนี่ยวางได้นะ เพราะว่าเขาทำมาไว้สำหรับวางของเลย คอนโซลกลางนะคะ มีแอร์มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยคลื่นวิทยุรับ FM AM MP3 AUX แล้วก็ USB นะคะ ถัดลงมาก็คือจะมีไฟฉุกเฉินอันใหญ่ใช้งานได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันเวลาด้วยแอร์ยังเป็นแบบ manual หรือว่าอัตโนมืออยู่นะคะสำหรับคันนี้ช่อง USB AUX ก็คือจะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ดีตรงที่ว่าเขาเดินสายกล้องหน้ารถมาให้แล้วแล้วก็แถมกล้องหน้ารถไปให้ด้วยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอน เกียร์มาในเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายเป็นออโต้แบบขั้นบันได เพิ่มระดับความปลอดภัยให้อีก 1 ระดับนะคะ แล้วก็เบรกมือใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ ที่บังแดดน้องก็มีมาให้ด้วยนะคะ มีมาให้ถึง2ด้าน เช่นเดียวกันนะคะ ยังอยู่ครบนะ แล้วก็ ตรงกลางเนี่ย พื้นที่ตรงกลางข้างหลังนะคะเขาก็ยังมีแอร์ลงมาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ไฟด้วยนะคะ ไฟตรงกลางรถอย่างนั่นเองนะคะคันนี้ก็คือโดยรวมเนี่ย เป็นรถที่แบบว่าพร้อมขนทั้งคนขนทั้งของได้เลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็ราคาเบาๆ จับต้องได้อย่างแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านตัวห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวหน้าห้องเครื่องของน้องนะคะเขาก็ยังรักษาความเดิมอยู่ ก็คือไม่ได้โดนแบบว่าปงเปียงอะไรมาเลย เพราะว่ายังมีจุดแต้มสีหรือว่าเม็ดอาร์คต่างๆนานาเขาก็ยังอยู่นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเดิมของรถคันนี้อย่างนั่นเองนะคะ แล้วก็น้องมี ABS จุดกระจายแรงเบรกมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แบตเตอรี่นะคะก็เป็นของใหม่นะคะ น้ำมันเครื่องหรือว่าของเหลวต่างๆนะคะ ทางเรามีการเปลี่ยนให้อย่างแน่นอนนะคะ เปลี่ยนให้ทุกคันเลยนะจ๊ะเนาะแล้วก็คันนี้บอกเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้นะคะตู้มอย่างนี้อย่างนั้นเอง แล้วก็มีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ ECU ให้สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโล ตู้มเข้าไปอีกแล้วก็แค่นั้นยังไม่พอนะคะอ่ะขอย้ำเรื่องราคากับรายละเอียดคันนี้สักหนึ่งรอบ ราคาเปิดตัวที่ 319,900 บาทนะคะเนาะถ้าใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเนยด้วยนะคะ วันนี้น้องเนยก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงก็คือตรงนี้เลยอีกหนึ่งที แล้วก็ขออนุญาตลาพี่ทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เอ้า